ตัวแรกที่ลงไปก็เป็นกันเย่ไว้คอมพิวเตอร์ เรียบร้อยค่ะ ตัวต่อไปก็จะมาลง แป้งพับนะคะ ของ ซีสามนะคะ แป้งติดทนมากค่ะทาเสร็จแล้วนะคะ ตัวต่อไปก็จะมาลงบิดออยนะคะ เราใช้ของนี่นะคะ จะใช้สี แดงซะ แดงเลือดหมูนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะลงสีนี้นะคะ สีอะไรเมื่อกี้สีนี้ ตัวต่อไปก็จะมาลงคิ้วนะคะ
มันก็เป็นงัว
ของเรามันเข้มอยู่แล้วทานิดเดียว
เนื้อวัว เนื้อวัว
ลงเรียบร้อยนะคะ
เป็นอาหารอร่อยมาก
มาลงไฮไลท์ให้หนูกันค่ะ
ไม่
ลิปสติกค่ะลงเรียบร้อยแล้วก็ลิปสติกต่อไปเราจะมาใช้เป็นลิปสติกของ แบบนี้นะคะ สีแดง เรียบร้อยค่ะ